สวัสดีผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้ผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนครับว่าเราเดินทางมาที่อุบลราชธานีผมไม่ได้มาคนเดียวฮะวันนี้ผมพาคนที่ปลอมแปลง เลขที่บัญชีของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ที่พยายามระดมทุนนะฮะในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่อุบลราชธานี น้องเนี่ยมีการไปปลอมแปลงแล้วก็ได้รับเงินบริจาคเข้าไปจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่แน่นอนครับว่ามันก็เป็นเรื่องราวของประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นตัวน้องเองบอกว่าอยากจะมาขอโทษนะฮะคุณบิณฑ์ถึงที่จังหวัดอุบลถามว่าทำไมถึงต้องมาที่นี่เขาบอกแบบนี้ครับว่าเขาอยากจะมากราบขอโทษต่อหน้าคนอุบล ว่าอยากจะให้อภัยเขานะวันนี้นะครับพูดคุยทั้งสองมุมเลยครับทั้งคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็คุณเบสแล้วก็คุณรุ่งเป็นแม่คุณเบสนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับ
เคยคุยกันไหมฮะ
ไม่เคย
เคยคุยกันทางโทรศัพท์ผมไม่ได้คุยกับใครคุยกับน้องเบสหรือว่าอีกคนไม่รู้
อีกคนหนึ่งชื่อทราย
นะฮะน่าจะคุยกันทั้งสองคนคือพี่น้องกันใช่ไหม
เป็นพี่น้องกันเป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเค
แต่คราวนี้ตอนคุยโทรศัพท์อะผมผม ผมก็สับสนว่าใครเป็นคนทำหรือว่าอะไรยังไงนี่ก็บอกว่าทำหนูไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่พี่หนูเป็นคนทำพี่บอกว่านี่ก็ทำแต่ไม่รู้ว่าเงินจะเข้ามา
อืม
มันก็เลยสับสนเลยว่าอะไรเป็นยังไงนะฮะ
ครับคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะคือในเพจนั้นเนี่ยที่มีการปลอมแปลงเข้าไปนะฮะใช้ชื่อบัญชีว่าเอ่ยได้ไหมขออนุญาตเอ่ยนะ
ได้
นะชื่อว่านภัสสร
นภัสสรนะ
นะครับทองบุตร นะครับทีนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับเบสไปถามว่านภัสสรทองบุตรนี่เป็นใครฮะ
เป็นพี่สาวค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อทราย
เป็นพี่น้องกันจริงๆไหม
ไม่ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
สนิทกันไหมฮะ
สนิทค่ะ
สนิทกันเลยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยากจะให้พูดข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับต่อหน้าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ค่ะ
ครับ
ต่อหน้าพี่น้องชาวอุบลนะฮะที่ตอนนี้ยืนดูอยู่ตรงเนี้ย อ่ะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหน่อยฮะ
ค่ะ คือตั้งแต่เริ่มแรกก็คือไปเปิดเฟซเห็นคือการรับบริจาคน้ำท่วม คือเห็นบัญชีจริงๆก็คือที่เอามาดัดแปลงก็คือไปแปะป้ายบัญชีใส่ พอแปะใส่ปุ๊บก็เลยโพสต์ลงกลุ่มแต่ก็คือไม่ได้ตั้งใจค่ะ คือโพสต์ลงกลุ่มปุ๊บ ก็แค่กะว่าแค่โพสต์แค่เล่นๆอะไรประมาณนี้ ไม่ได้จริงจังอะไรแต่ก็พอโพสต์ปุ๊บสักพักหนึ่งหนูก็รีบลบโพสต์ แต่คือมีอยู่โพสต์หนึ่งคือลบไม่ทันคือเขาแชร์ออกไปแล้วคือแชร์ไวมาก
ฮะตกลงใครเป็นคนทำระหว่างเบสเองกับทรายพี่สาว
หนูทำเองค่ะ
ยอมรับว่าทำเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วทรายมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
เอาเอาตรงๆนะแต่ทำไมวันนั้นทรายถึงยอมรับกับทางคุณบินว่าเขาเป็นคนทำ
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าคือเขาที่เขาอยากยอมรับคืออยากให้เรื่องจบๆเขาพูดแบบนี้
อยากให้เรื่องจบจบ
ใช่ค่ะ
วันนั้นที่พี่คุยพี่คุยกับทรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทรายเขาบอกพี่ว่าไงครับวันนั้น
เขาบอกว่าเอ่อเขาไม่ได้ทำ แต่ที่เขายอมรับก็คือเนี่ยไม่อยากให้มีเรื่องไม่อยากให้เรื่องถึงตำรวจไม่อยากอะไรอ่ะหนูยอมรับเองก็ได้ว่าหนูเป็นคนทำพี่ผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ทำแล้วมายอมรับพี่ไม่ไม่พี่ไม่เอาพี่ถือว่าอยากได้คนที่ทำจริงๆมายอมรับไม่ใช่ว่าเราจะมาปกปิดหรือจะมายอมรับเพื่อว่าเออเรื่องมันจบไปดีกว่าเรายอมรับแล้วว่าผิดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
อืม ครับ อ่า
เราเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยต้องเอาคนที่มาพูดเดี๋ยวว่าใครเป็นคนทำแล้วทำเพื่ออะไร
อืมวันนี้คือตัวเบสเองก็ยอมรับว่าเป็นผู้กระทำจริงๆย้อนกลับไปนิดนึงอะไรทำไมถึงคิดว่าจะต้องทำแบบนั้นไม่มีเงินเหรอหรือว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
ค่ะ ไม่ค่ะ คือแค่ที่โพสต์คือแบบ พอแปะแปะป้ายบัญชีคือที่โพสต์คือน่าจะโพสต์สิบกว่ากลุ่มคือตามไล่ลบทัน
อืม
ทันประมาณเจ็ดถึงแปดกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเม้นเร็วมากแล้วคือพอ
ว่าคอมเมนต์ว่าอะไร
ตอนแรกเขาเม้นว่าไม่รู้หรอว่าบัญชีอันนี้มันบัญชีปลอมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
คือโพสต์นั้นคือลบไม่ทันแล้วแต่ก็ลบออกแต่ก็คือเขาแชร์ออกไปแล้ว
แล้วแล้วทำไมถึงจะต้องไปปลอมอ่ะ เพื่ออะไร ต้องการเงินเหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้ต้องการเงินคือกะกะแค่โพสต์แค่แบบ
อ้าวแล้ว
ถ้าเกิดเงินมันเข้ามาก็คือหนูไม่ได้ได้อย่างเงี้ยเพราะมันเป็นบัญชีของพี่สาว
ฮะ แต่พี่สาวบอกว่า เอ ที เอ็ม อยู่กับเรานะ
ใช่ค่ะ เอ ที เอ็ม อยู่กับหนูแต่
อ้าวคุณก็มีสิทธิ์ที่คุณจะไปเบิกได้นะ
คือถามว่ามันเบิกได้ไหมมันก็เบิกได้แต่ว่าคือไม่ได้เจตนาจะเอาเงินตรงนั้นน่ะค่ะ
คือวันนี้เนี่ยเบสไหนๆเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะให้พูดกันต่อหน้าตรงๆเลยคือ พูดไปตามเนื้อผ้าเอาเอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน ตั้งใจว่าต้องการจะเอาเงินก็บอกได้นะคือคือพี่บินเนี่ยเขารับฟังเขาจะได้รู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร คือเจตนาของเราจริงๆเนี่ยคือ
อืมมัน
ต้องการเล่นหรือต้องการที่จะเอาเงิน
ค่ะใช่แค่แบบแค่โพสต์เล่นๆแล้วก็จะลบเฉยๆคือไม่ได้ต้องการเงินจริง
และทำไมต้องเป็นบัญชีของพี่สาว
ๆคือก็คือบัตร เอ ที เอ็ม คือเขาใช้อยู่กับหนูคือตอนหนูขายอะไรก็ช่างทำอะไรก็ช่างคือใช้บัญชีพี่สาวหมดคือยังไม่มีบัญชีตัวเอง
คือเรายังไม่มีบัญชีของตัวเราเองแต่เวลาเราขายของออนไลน์เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นบัญชีของพี่สาวหมดทุกอย่าง
แล้วเวลาไปกดเงินก็จะเอาเอา
ใช่ค่ะ
เอ ที เอ็มเนี่ยไปกดออกมา
ใช่ค่ะ
อืมแม่ แม่รู้ไหมว่าลูกทำแบบนี้
ไม่รู้เลยค่ะ หนูหนูรู้ตอนในที่ข่าวออกแล้ว
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะ ก็คือรู้
พอมีเพจออกมาแล้วมีเบอร์บัญชีขึ้นมาเนี่ยเป็นชื่อของณภัสสรเนี่ย
ค่ะ
แม่จำได้ไหมว่านี่คือหลานแม่
ใช่ค่ะ จำได้
แล้วแม่ทำยังไง
ก็เลยโทรหาเบสเขา แล้วโทรปุ๊บแล้วน้องเขาก็ไม่ยอมรับว่าทำ
อืม
แล้วพอมาตอนเย็นก็ที่ดูคลิปของพี่บินกับที่เขาคุยกับน้องเบสแล้วก็น้องทราย ทีนี้ก็เป็นทรายรับ
อืม
แต่พอมาตอนเช้าก็ดูข่าวอีกที คือลูก คือลูกสาวของหนูเนี่ย คือเขาโพสต์ขึ้นว่าเขาอะทำเอง
อืม
แล้วหนูก็เลยโทรไปหาอีกรอบนึง แล้วเขาก็ยอมรับ
ครับ คือพอแม่รู้ว่าลูกเป็นคนทำตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เสียใจมาก
เพื่อนๆหรือคนที่ทำงานรู้ไหมว่า ทั้งหมดเป็นฝีมือของลูก
แต่หนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขารู้ไหม
แต่หัวอกของคนเป็นแม่
แต่หนูก็คิดว่าเขารู้แหละ
อืม แล้วณวันนี้แม่จะทำยังไง
อยากให้ลูกเขาขอโทษทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอโทษกับพี่บิณฑ์เขาด้วยอะค่ะ แล้วก็ให้เอาเงินที่อยู่ในนั้นน่ะ โอนในกลับ กลับไอ้คืน คืนสู่บินของเอ คืนในสู่ของของพี่บิณฑ์เขานะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาทางนี้นิดนึงนะฮะทางเบสเองเนี่ยเงินที่ได้เข้าไปในบัญชีเนี่ยเท่าไหร่
คือตอนแรกที่ไปปรับสมุดบัญชีนะคะ คือที่ธนาคารเอาไปปรับวันที่เกิดเรื่องวันแรก
อืม
ตอนเย็นคือยอดอยู่แค่ พันสี่ร้อย กว่าบาท แต่ยอดตอนนี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาท
ครั้งแรกเลยเนี่ยพันสี่
ค่ะ
แต่ตอนนี้สี่พันกว่า
ใช่
ถอนออกมาไหม
ไม่ได้ถอนค่ะ
ไม่ได้ถอนตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วบัตร เอ ที เอ็ม ตอนนี้อยู่กับใคร
อยู่กับพี่ค่ะ
เห็นบอกทะเลาะกับพี่ด้วย
ใช่ค่ะ ทะเลาะกัน
ทำไมฮะเพราะตอนแรกเบสเองไม่ได้ยอมรับใช่ไหมว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เบสเป็นคนทำ
ใช่
ทำไมถึงไม่ยอมรับตั้งแต่แรก
คือตอนแรกมันแบบมันยังไม่กล้า คือเราไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
อืม แล้ว
ก็คือพอได้เกิดเรื่อง ก็คือไม่คิดว่ามันจะแบบเป็นแบบนี้อะค่ะ คิดว่าแบบพอเราโพสต์ปุ๊บ เราลบเสร็จ คือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็คือพอเป็นแบบนี้ก็แบบเสียทุกอย่าง ก็คืออยากขอโทษค่ะ ขอโทษพี่บิณฑ์ ขอโทษทุกคน ขอโทษที่ทำให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น คือไม่ได้ตั้งใจอะไรสักอย่าง คือขอโทษจริง ๆค่ะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเดี๋ยวในมุมทางพี่ท็อปเองจะว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวกลับมานะฮะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาผู้ชมครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผู้ชมครับยังพูดคุยกับทางคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์แล้วก็คุณเบสแล้วก็แม่คุณเบสนะครับในกรณีที่ได้มีการปลอมแปลง
ครับ
เลขที่บัญชีในการรับบริจาคเพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะที่อุบลราชธานีเมื่อกี้น้องบอกไปแล้วว่าตัวเขาเองแบบเขาไม่ได้ตั้งใจเชื่อไหม
ครับ ในใจลึกๆผมผมฟังเนี่ยผมก็ยังไม่ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าว่าสิ่งที่น้องพูดมาเนี่ยเป็นความจริง เพราะว่าดูจากว่าเฮ้ยหนูทำเล่นๆหนูอะไรเงี้ยสมมุติว่าวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่านั่นคือยังไม่มีข่าวออกมาว่านั่นคือเพจปลอมเนี่ยเงินอาจจะเข้าไปเป็นหลายหมื่น
อืม
บางทีเป็นแสน แล้ว ถ้าเกิดตรงนั้นแล้วถ้าเกิดมีเรามาปุ๊บเนี่ย ถ้าเงินเป็นแสนน้องจะเอามาคืนไหม
คืนค่ะ
แล้วก่อนที่น้อง จะทำน้องไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกออนไลน์พวก
อืม
เอ่อพวกตามเนี่ยมันมันเร็วมากเลยนะ
อืม
คือตอนแรกก็คือยังแบบ ก็คือหนูตามลบทุกกลุ่ม คือมันทันอยู่ เจ็ดแปด กลุ่ม อย่างเงี้ยค่ะ
คือ
หนูเพียงแค่อยากจะลงแค่ในกลุ่มของหนูและคนในกลุ่มเนี่ยเอาเงินโอนให้หนูใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะมัน
คิดตำแรกคิดแค่นั้นเองใช่ปะ
ค่ะ มันก็ไม่ได้เกินเลยขนาดนั้น
หมายความว่าไงฮะ
คือตั้งใจจะเอาเงินของเพื่อนๆเนี่ยมาให้ใส่ของหนูใช่ไหมแล้วหนูจะว่าจะไปให้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์อย่างนี้ป่ะ
คือแบบว่า ไม่ค่ะ ไม่แบบนั้น คือแบบที่หนูโพสต์ คือ ก็คือหนูก็ยืนยันคำเดิมว่าหนูแค่โพสต์เล่น ๆ คือที่หนูโพสต์ตอนที่ยังไม่มีใครมาเม้นต์ หนูก็ตามลบแทบทุกกลุ่ม
อืม
แต่กลุ่มนี้คือมันลบไม่ทัน
คือนั่นนะฮะแต่ทีนี้สิ่งที่พี่บินเขาอยากจะรู้เนี่ยก็คือว่าเจตนาเราใช้คำว่าเจตนาแล้วกันนะเจตนาของตัวน้องเองในการทำเลขที่บัญชีปลอมขึ้นมาเนี่ยโดยการไปเอาของพี่สาวมาใส่แล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนั้นน่ะเจตนาของเราพี่ต้องย้อนกลับไปถามคำถามเลยว่าเจตนานั้นคือต้องการเงินจากกลุ่มพวกพวกน้องของน้องใช่ไหม
คือถ้าเกิดเขาโอนมาถามว่า
เออเขาต้องโอนอยู่แล้วบางคนก็ต้องโอนอยู่แล้ว
จะหนู ค่ะ ถ้าเกิดว่าโอนมาถามว่าหนูอันนี้คืนไหม มันเป็นบัญชีของพี่สาวหนูก็จะโอนคืน คือไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ ยังไงก็โอนคืนน่ะค่ะ
เออ แล้วรู้ไหมสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันทำให้พี่สาวเราซวยไปด้วย
คือตอนแรกก็คือไม่ได้คิดค่ะ
แล้วทำไมเราโยนให้พี่สาวเราอ่ะ
ถามว่าได้โยนไหม ไม่ได้โยนเลย ที่เขารับสารภาพ คือเขารับสารภาพของเขาเอง คือเขาอยากให้เรื่องจบ
อืม
ค่ะ คือไม่ได้โยนเรื่อง ไม่ได้โยนให้ใคร
แล้วประภัสสรนี่เราใช่ไหม
ไม่ค่ะ
พี่สาว
ค่ะ
นภัสสรพี่สาว
อ๋อ นภัสสรนี่เขาเขาโดนเต็มๆอยู่แล้วเพราะเป็นชื่อเขาแล้วก็เออเป็นธนาคารของเขาเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมุ่งไปนภัสสรไม่ใช่ตัวเรา
โดนเต็มเต็ม อ่า อ่า เพราะนภัสสรตอนแรกก็ยอมรับกับพี่ด้วยนะว่าเขาไม่อ่า
ได้ยอมรับว่าเขาเขาเขาว่า
ว่าเขาเป็นคนทำ
ว่าเขาเป็นคนทำผมถามว่า อ่า ทำแล้วมาเกี่ยวอะไรกับน้องสาว
อืม
เพราะเขาโยงมากับน้องสาวด้วยเขาก็เลยอธิบายว่าน้องสาวเนี่ยโพสต์หนูไม่ได้โพสต์แต่เป็นบัญชีของหนู
อ่า
อ้าว เขาบอกอ่ะหนูยอมรับแล้วหนูทำเอง
อืม
ผมถึงแบบรู้สึกวันนั้นรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่าผมต้องการคนที่ทำแล้วมายอมรับความความจริงกับผม
เออคนที่ทำจริงๆ
ไม่ใช่ว่าเป็นการแบบเหมือนพี่บินบังคับเอ้ยรับก็รับเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงแต่วันนี้ที่น้องพูดวันนี้โอเคพี่พี่รู้ว่าบางครั้งที่หนูบอกว่าอ่ะหนูแค่โพสต์เล่นๆแต่การโพสต์เล่นๆของหนูเนี่ยเอาบัญชีของหนูเข้าไปโดยถ้าหนูโพสต์เนี่ยไม่มีบัญชีของหนูนะอย่างเงี้ยถือว่าร่วมร่วมด้วยกับพี่นะ
อืม อืม
ถูกไหมเออเอานี่พี่บินก็โพสต์อย่างนี้นะคะนี่บัญชีของพี่บินแล้วเอาช่วยกันโอนอย่างเงี้ยโอเค
แต่นี่มันไม่ใช่
อันนี้มันไม่ใช่หนูปลอมแปลงเอาเลขกะเลขที่บัญชีของหนูเนี่ยเข้าไปเลยเนี่ย พี่ว่าหนูมีเจตนาแต่หนูคิดว่าไม่รู้มันจะเกิดเรื่องอะไรขนาดนี้
อืม
หนูต้องมีเจตนาที่อยากจะได้เงินตรงนี้ แต่น้องว่าเออเล่นๆไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูนั่นอันนี้พี่ยังไม่ไม่เชื่อว่าหนูจะโพสต์เล่นๆเพราะว่าการโพสต์เล่นๆเนี่ยมันมีผลต่ออนาคตต่อทุกสิ่งทุกอย่างของหนู
อืม
นะครับโดยคุณแม่เองนี่ก็เสียใจมากคุณแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
แม่อยู่ที่ไหนแม่อยู่ที่เดียวกับน้องป่ะที่ลพบุรีป่ะ
ไม่ค่ะ
แม่อยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้หนูมาทำงานอยู่ที่
เอาบอกที่จังหวัดที่ไหน
กรุงเทพค่ะกรุงเทพ
อ่าอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
คือก็ไม่ได้อยู่กับน้องเลย
ไม่ค่ะ ไม่ได้อยู่กับน้องเพราะว่าส่วนมากน้องอะเขาก็จะอยู่กับแฟน
อ่า
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
แฟนให้ทำหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
แฟนเป็นคนบังคับแบบปกปิดอะไรกันป่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ ทำคนเดียว
คือ ยอมรับสารภาพแทนแฟนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ทำคนเดียวจริง ๆ
เหรอฮะ ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นว่าตัวน้องเองเคยมีประเด็นว่าไปโกงเงิน ของลูกค้าในเรื่องของของของออนไลน์ขายของออนไลน์นี่จริงป่ะ
เรื่องขายของออนไลน์ คือบางคนที่ส่ง ก็คือมีสลิปการส่งให้จริง แต่บางคนที่เบลอสลิปมา คือจะไม่ คือจะไม่ตอบกลับเลย
หมายความว่ายังไง
คือแบบว่าเขาเบลอสลิปมา
คือเขาคือ
คือเขาปิดชื่อ
คือ
ปิดเลขตรงที่เขาโอนเลย บางคนก็ปิดชื่อ บางคนก็เบลอชื่อมา อะไรอย่างเงี้ย คือหนูจะไม่เชื่อว่าเป็นสลิปจริง
แล้วยังไงอ่ะ
ก็คือไม่ได้ส่งของให้
เออ
คือถ้าบางคน ถ้าบางคนคือแบบว่าหนูไปปักสมุดเลย
คือเขาโอนเงินมาให้น้องแต่น้องไม่ส่งของให้เขาถูกไหม
ใช่ค่ะ ถ้าบางถ้าเป็นแบบนั้น
เออ
คือบางคนคือเบลอสลิปมามั่ง อะไรมามั่ง อย่างเงี้ย คือจะไม่ส่งให้เลย แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็คือรู้
เอาเขาจ่ายเงินมาแล้ว
ก็คือเขาไม่ได้โอนจริงไงพี่ คือแบบเขาปลอมสลิปขึ้นมา อย่างเงี้ย
อ๋อมันว่าโอนเงินมาให้แล้วนะแต่ก็ไม่ได้โอนจริงเพราะ
อืม
ค่ะ
เขา
อ่า
คือเขา
ปิดชื่อกับ
อ่า
ปิดชื่อปิดมาเลย
ปิดเลขที่บัญชี
แต่ถ้าบางคนคือไม่ได้ปิด แต่ไป พอไปปักสมุดเงินมันไม่เข้า อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือ ก็หมายถึงว่าแบบเขาปลอมมา ปลอมสลิปมา อย่างเงี้ย หนูก็ไม่โอน หนูก็จะไม่ถามกลับว่า ทำไมสลิปถึงเป็นแบบนี้ หนูจะไม่ถามเลย
อืม
พอไปปักสมุดเงินมันไม่เข้า ก็คือหนูไม่ส่งของ เพราะของคือบอกแล้วว่า ของไม่ได้สต็อกอยู่กับตัว คือทางร้านเป็นคนจัดส่ง
ครับ
คือเราต้องโอนเงินต่ออีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแต่ที่แน่วันนี้อ่ะไงพี่
อยากจะถามว่าตอนนี้เอ่อน้องทรายอ่ะพี่สาวเราเนี่ย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ลพบุรีค่ะ
แล้วเขาเขาดูรายการนี้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ น่าจะดูอยู่
ดู
แล้วเราทะเลาะกันเนี่ยเคลียร์กับเขาหรือยังอยากจะขอโทษอะไรเขาไหม
ค่ะ อยากขอโทษก็คือ ก็คืออยากขอโทษว่าไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เดือดร้อนขนาดนี้
อืม
แล้วเงินสี่พันนี้ยังไงเราจะ
เงิน สี่พัน คือที่คุยกับพี่สาวไว้ คือพี่สาวก็จะโอนคืน คือตอนนี้โทรไปธนาคารแล้ว ธนาคารบอกว่าตอนนี้คือต้องเป็นเรื่องตำรวจอย่างเดียว เพราะธนาคารอายัดไว้
อืม
เราไม่สามารถถอนออกมาโอนคืนพี่บิณฑ์โดยตรงได้
ครับ
คือต้องตำรวจเป็นคนจัดแจงโอนคืนเอง เงี้ยค่ะ
เพราะธนาคารออมสินเขาเขาก็น่ารักนะฮะคือพอมีประเด็นปุ๊บเขาเขาล็อกบัญชีเลย
ครับ มัดเลย
เออ
คุณแม่ครับคุณแม่โกรธน้องไหม
โกรธ ตรง ๆ เลยว่าโกรธ
อืม
ได้มีการพูดหรือว่ายังไงไหม
ก็เงียบอะ
ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องมาเนี่ยคุณแม่เพิ่งมาเจอน้องวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้
เพิ่งมาเจอกัน
ก็มาตั้งแต่เมื่อ ก็เมื่อวาน
ก็
เมื่อคืน
บ่ายๆใช่ค่ะก็เจอกันแต่เมื่อคืน
เจอกันเมื่อคืนเจอกัน ตอนแต่ก่อนแรกเลยแม่น้องก็พูดอะไรกับแม่ไหมเจอกันครั้งแรกพูดพูดอะไรไหม
ไม่พูดค่ะ
ไม่พูดแล้วแม่ถามอะไรน้องไหมเจอกันปั๊บถาม
ก็ถามนี่แหละว่า เขาทำจริงไหม ทีนี้เขาน่ะก็บอกว่าเขาทำจริง ก็เลยถามว่ามี อ ใครร่วมด้วยไหม ทีนี้เขาน่ะก็บอกว่า ก็เขา ไอ้ ก็ทำ ก็ทำอยู่แค่คนเดียว เขาบอกอย่างงี้
แม่เชื่อไหมว่าเขาทำคนเดียว ในใจแม่เชื่อไหมว่าเขาทำคนเดียวเนี่ยลูกแม่
เชื่อ เชื่อเต็ม ๆ เลยว่าเชื่อ
ไม่คิดว่าจะมีพี่เขาร่วมด้วยหรือแฟนเขาร่วมด้วย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่มีหรอก
แม่มีลูกกี่คนนะครับ
คนเดียวค่ะมีก็มีเขามี
คนนี้คนเดียวเลย
ก็มีเขาคนเดียว
อืม พี่ไปแจ้งความแล้ว
ไปไปแจ้งความแล้วแต่ด้วยความที่ผมก็ก็ไม่อยากที่จะมีบาปมีกรรมอะไรกับใคร เมื่อคืนนี้ผมเลิกจากการที่เข้าไปแจกของกับชาวบ้านแล้วประมาณเกือบสามทุ่มเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องมาที่โรงพัก ไปถอนแจ้งความ
ไปถอนแล้วเหรอ
ผมถอนแล้วครับเพราะว่าผมผมก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะหนึ่งที่มาพูดน้องฟังถึงแม้ว่าในจิตใจของผมเนี่ยอาจจะรู้ว่าอาจ น้องไม่ได้พูดความจริงอาจจะมีบ้างที่แบบเอออยากสนุกสนานแต่อยากได้เงินบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ถอนแจ้งความแล้วผมไม่อยาก ไป มีเวรมีกรรมอะไรกับใครนะครับก็เงินประมาณ สามสี่ พันบาทก็ถือว่าไม่เป็นไรถ้าธนาคารจะโอนคืนมาให้ผมหรือยังไงก็ก็รับถ้าว่ามันไม่สามารถที่ต้องดำเนินคดีอะไรนั้นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วส่วนผมผมถอนแจ้งความแล้ว
ครับ อืมนะฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะคือเรื่องนี้ถึงแม้พี่บินจะถอนแจ้งความไปแล้วแต่ในเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับผม
การกระทำความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะฮะวันพรุ่งนี้ถูกเรียกตัวด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะจะต้องไปรายงานตัวที่สภ.ที่อุบล
ที่ ค่ะ
ถูกไหมครับอ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผู้ชมครับขออนุญาตย้อนกลับมาถามทางพี่ท็อปนิดนึง
ครับผม
กรณีแบบนี้พี่โดนบ่อยไหมที่แบบว่าปลอมแปลงบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เอาแค่ของคนอุบลนะก่อนหน้านี้พี่เองเนี่ยก็ช่วยคนเจ็บคนยากอะไรมาตลอดเนี่ยมีอย่างนี้ไหม
มีครับมีมีมีบ่อยมาก มีจนกระทั่งเรารู้สึกว่า ทำไมคนผู้นี้ยังยังทำยังคิดที่จะทำทำไมคิดทำมาหากินของตัวเองนะครับปลอมแปลงเอาข้อความผมทั้งหมดที่ลงอย่างนั้นนี้เสร็จปั๊บ ไปเปลี่ยนเลขที่บัญชีอย่างเงี้ยปั๊บคนบางที เขาบอกว่าคนไทยไม่ค่อยอะไรมันเห็นเลขที่บัญชีปั๊บ กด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 ในมือถือปุ๊บบางทีไม่ได้รู้ซ้ำว่าที่โอนไปเนี่ยไม่ใช่ชื่อบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เลย
อืม
นะครับบางคนได้เงินไปไปเป็นแสน
ฮะ
ได้ไปเป็นเป็นหมื่นหมื่น โอนอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะ ต้องไปแจ้งความคือเป็นการเสียเวลาที่ต้องไปแจ้งความผมก็ต้องไปแจ้งความแล้วทางตำรวจก็ดำเนินการตามหานู่นหานี่กว่าจะเจอ สามสี่ เดือนเงินก็เงินทองอะไรก็หมดไปละที่กันนั้นมามาคุยก็เนี่ย ผม ทำไปเพราะผมไม่มีอันจะกินผมไม่นู่นไม่นี่เราเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วน้องหนุ่ม
ครับ
พอมาเจองั้นผมก็อ่าอย่าไปทำอีกนะเพราะว่าเนี่ยคนอื่นเขาเห็นไหมก็จะคนเนี่ยเขารอเงินตรงเนี้ยเป็นมะเร็งต้องไปผ่าตัดเป็นมะเร็งต้องไปฉายแสงต้องรอเงินตรงนี้แล้วคุณมาตัดเอายอดตรงนี้เขาไปเอาเขาไปเงี้ย
อืม
มันน่าสงสารคุณเองก็เป็นบาปบาปมากบาปตกนรกมาก
ครับ
เขาก็อ่าโอเคเขาจะไม่ทำเอาโอเคเนี่ยเราก็ให้ใจมีหลายคนแม้แต่ผัวเมียก็ทำผัวเป็นคนทำเมียเป็นคนโพสต์อย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหแบบ
จับได้หมด
จับจับได้หมดครับพวกนี้มันไม่น่าหรอกมันมีหลักฐานแล้วการบัญชีเนี่ยมันก็สามารถตามได้อยู่แล้ว
อืม
มันมีบัญชีตามแล้วชื่อบางทีใช้ชื่อปลอมมั่งอะไรมั่งเขาก็ตามหาได้หมด
ครับ
แล้วเงินเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คืน
อืม
เพราะเงินเขาจะจ้องไว้เลยเงินเข้ามาถึงประมาณสักสองพันพันหนึ่งปุ๊บเขาไปกด เอ ที เอ็ม ออกมาเลย
อืม
เงินครับปั๊บปั๊บเปิด เอ ที เอ็ม ออกมาเลย
อืม
เขาไม่เอาเงินอยู่ไว้ตรงนั้นเลย
ครับแล้วในกรณีของพี่น้องชาวอุบลนะครับที่มีการบริจาคเข้ามาช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
นอกเหนือจากบัญชีของเบสเห็นบอกมีอีกนะฮะ
มีแต่หลักฐานที่เขาจะส่งผมเขาไปดูปุ๊บมันลบหมดเลย รู้สึกว่าจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
ไทยพาณิชย์นะฮะเป็นผู้ชายที่ทำแต่บอกเฮ้ยเอาหลักฐานมาดูปั๊บเขาไปหาเอาค้นแบบทุกอย่างไม่มีแสดงมันลบเขาลบทันไปแต่ผมไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้แต่มีนะครับมันเป็นอะไรที่
ลบไปหมดแล้ว ครับ
ไม่ไม่น่าคิดที่จะทำแต่อย่างว่านะถ้าคนไม่ไม่มีจริงๆหรือว่าคนที่แบบโอ้โหหมดทุกอย่างแล้วไม่ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้คือสิ่งที่หากินได้ง่ายที่สุด
ครับ อืม
แต่ไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาเดือดร้อนมันทรมานมันรู้สึกว่าเขาเขาต้องต้องได้ที่ในสิ่งที่เขาอยากจะได้แต่ไม่ใช่คุณไปหักหน้าเขาไปหักนั่งเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ได้อะไร
อืม อืม
ไอ้คนพวกเนี้ยผมว่า ผมถ้าเป็นผมผมจะเป็นตำรวจไม่ได้ไงคุณหนุ่ม
ครับ
ผมเป็นคนใจอ่อน
อืมเข้าใจเข้าใจ
เมื่อวานเข้าไปแจ้งความเห็นคนอยู่ในตะลงตาผมว่าอ่ะนี่เอาข้าวเคยไปแจกเขาอยู่ในคุกอะไรเอาเงินไปอีกอันนี้คนละพันคือมันเป็นคนละรู้สึกแบบ
อืม นี่ก็ไปนี่ก็ไปถอนแจ้งความเขาแล้ว
ถอนแจ้งความครับผมรู้สึก
ไม่ได้บอกใครด้วยไปถอนเนี่ย
ไม่ได้บอกใครเลยผมก็อ่ะรู้สึกว่าเฮ้ย น้องอาจจะไม่ตั้งใจทำถึงตั้งใจเราก็รู้สึกว่า <coughs> เอานะไม่อยากเป็นบาปเป็นกรรมอะไรเขาเขาทำอะไรเขาก็จะได้อย่างนั้นเขาเองคือไม่อยากให้มาติดตัวผมเองครับผม
อ่า โอเคถามหน่อย ทำไมเบสถึงเดินทางมาที่อุบลนี้กับพี่เพราะอะไร
คืออยากมาขอโทษทางพี่น้องทางอุบลทุกคน แล้วก็อยากขอโทษพี่บิณฑ์ต่อหน้า
อ๋ออยากมาขอโทษพี่น้องชาวอุบล
ค่ะ
ที่เขาก็ลำบากอยู่แล้ว แล้วก็อยากมาขอโทษคุณบิณฑ์ด้วย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะคุณแม่ เวลาจะหมดแล้วอยากจะพูดอะไรคุณบิณฑ์ฮะ
ค่ะ ก็อยากจะขอโทษ
ครับ
เฮียบิณฑ์ แล้วก็ทุก ๆ คนน่ะค่ะ
ครับ คือเราไม่ได้รู้เรื่องเลยแต่ลูกสาวเราทำในหัวอกของความเป็นแม่
ไม่อะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพ่อเขารู้ไหมฮะ
รู้ค่ะ
แล้วพ่อเขาว่าไงมั่ง
แต่พ่ออะเขาก็โกรธเหมือนกันน่ะค่ะ
อืม คุณแม่ส่งเสียให้น้องมั่งไหมเรื่องเงินเรื่องทอง
แต่ถ้าเขาโทรมา อย่างเงี้ย สาม สามร้อย สี่ร้อย ก็ให้อะค่ะ
อืม
อืม
อา ก็ให้อยู่
ที่บ้านไม่ค่อยมีตังค์
ใช่ค่ะ
อืมแล้วแล้วเราเองหาเงินทางไหน
ก็คือหาเงิน ถ้าหาเงินได้คือจากการขายของเล็ก ๆ หน่อย ๆ ก็คือจะกดมาใช้
อืม
คือใช้ได้ป๊อปแป๊บ ๆ ก็คือถ้าขอทางแม่ได้ก็จะขอทางแม่ใช้
สามสี่ร้อยก็ขอกันไป
ค่ะ
นี่ยังเรียนอยู่ป่ะครับ
เรียนค่ะ
เรียนอยู่ นะฮะเอ้าโอเค วันนี้ เดินทางมาถึงที่นี่แล้วบอกว่าอยากจะมากราบขอโทษพี่น้องชาวอุบลอ่ะอยากบอกอะไรเนี่ยเขายืนมองเราอยู่นะฮะบางคนเองก็น้ำท่วมไม่มีสตุ้งสตางค์ก็รอเงินที่พี่บินเขารับเป็นตัวแทนบริจาคมาเขาก็มายืนดูเราอยู่ตรงเนี้ยอยากจะพูดอะไรกับเขาอ่ะเชิญฮะ
ค่ะ คืออยากขอโทษ กราบขอโทษทุกคนนะคะที่เป็นแบบนี้ คือไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้เข้ามาในบัญชี ก็คือจะโอนคืนให้ คือขอโทษจริง
อืม
ๆ ค่ะ แล้วก็กราบขอโทษพี่บิณฑ์ด้วย
ครับ
ครับผมผม
นะคะ
ครับผมขอโทษไม่เป็นไร
ต่อไปหนูจะไม่ทำแล้วค่ะ หนูขอโทษ
โอเคโอเคนะเป็นคนดีต่อไปนะนะอย่าไปคิดนะ แล้วใครที่จะทำก็บอกเขาด้วยนะบอกเขาด้วยอย่าที่จะทำนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
เข็ดไหม
จะมีโอกาสอย่างหนูนะ
เข็ดไหม
สวัสดีค่ะ
คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นก็คุกนะ ครั้งนี้นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรายงานตัวถูกไหมฮะเพราะตำรวจเรียกแล้ว
ครับ
นะครับยังไงก็ ลองดูแล้วกันอย่าทำอย่างนี้อีกเพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาก็เดือดร้อน
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดพี่สาวก็คือทรายเจ้าของบัญชีนั้นซวยด้วยนะ
ครับ
ตกบันไดพลอยโจร
ก็ต้องโดนเรียกมาด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องมาด้วยซึ่งตอนนี้เห็นบอกยังหาสตุ้งสตังค์เดินทางมาไม่ได้นะ
เหรอ
เออ
จริงมาก
จริง
ผมอยากจะช่วยเขานะถ้าไม่มีตรงนั้นผมอยากช่วยเขาให้มีเงินเดินทางมาไม่เป็นไรทั้งไปทั้งกลับผมจัดการให้ได้
เออเพราะเขาเองก็ไม่ได้
เงินส่วนตัวผมนะไม่เกี่ยวกับเงินในที่ที่คนอื่นวนมานี่ทุกวันนี้เงินส่วนตัวผมที่เป็นค่านู้นค่านี้เงินส่วนตัวผมนะผมไม่ได้เกี่ยวกับเงินบริจาคมา
เออไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวหนุ่มจัดการให้ตรงนี้
ได้ครับ
นะฮะจะได้แบบมาใช่ไหมเพราะว่าทรายเขาบอกเขาไม่รู้จะมายังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมไม่มีสตุ้งสตังค์จริง
งั้นความธุระให้หนุ่มขอบคุณครับ
อุ้ย
ไปธุระให้หนุ่มด้วยนะ
ฮะ
หนุ่มไปธุระเขาด้วยนะ
ได้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้นะฮะเอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับแต่เรื่องของข้อกฎหมายยังไงพรุ่งนี้นะครับก็คงจะต้องเดินทางไปพบกับทางตำรวจ
ครับผม
ใช่
นะฮะก็เดี๋ยวมีพี่ๆสื่อมวลชนก็อยู่กันที่นี่หลายแขนง นะฮะก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีจะเดินทางไปด้วยไหมพี่ตอนที่เขาไปพรุ่งนี้
คงไม่อะครับก็ให้น้องเขาไปดำเนินการของเด็กไปเพราะพรุ่งนี้ผมลงพื้นที่
โอเค
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้จะไปที่สภ.วารินชำราบ
ครับ
นะครับก็ลองไปดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ปินด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณในความเมตตากรุณา
ครับผม
นะครับกับทุกๆคน
ครับ